ที่ดินสวนยาง ติดทางสาธารณประโยชน์อยู่ในแหล่งชุมชน สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมที่ดินสวนยาง ตั้งอยู่ที่ตำบลพันเสา อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก ที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่ สอง ไร่ ยี่สิบเจ็ด ตารางวา เป็นโฉนดครุฑแดง ฉหกสองหนึ่งหนึ่งสี่ แปลงนี้ทิศเหนือจะมีหน้ากว้าง สี่สิบสี่ เมตร ทิศใต้ ยี่สิบแปด เมตร และทิศตะวันออกยาว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เมตร ทิศตะวันตก หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เมตร ภายในแปลงที่ดินจะเป็นสวนยาง และมีต้นไม้อีกหลายชนิด ทำการรังวัดสอบเขตเรียบร้อยแล้ว มีทางเข้าออกสะดวกสบาย อยู่ไม่ไกลไฟฟ้าและน้ำประปา ใกล้เพื่อนบ้าน อยู่ในแหล่งชุมชน จะขายตามสภาพนี้เลย แปลงที่ดินทางทิศเหนือจะอยู่ห่างจากอนามัยตำบลพันเสา สาม กิโลเมตร โรงเรียนบ้านพันเสา สามจุดหนึ่ง กิโลเมตร วัดพันเสา สามจุดสาม กิโลเมตร และเทศบาลตำบลพันเสา สามจุดเก้า กิโลเมตร ส่วนทางด้านทิศใต้จะอยู่ห่างจากโรงเรียนวัดโพงาม สอง กิโลเมตร วัดโพงาม สองจุดสอง กิโลเมตร สถานที่ใกล้เคียงอื่นๆ จะอยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอบางระกำ สิบห้า กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ สิบแปด นาที ห่างจากมหาวิทยาลัยนเรศวร ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ ยี่สิบเจ็ด นาที ห่างจากที่ว่าการอำเภอเมืองพิษณุโลก สามสิบสามจุดหนึ่ง กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่สิบ นาที ที่ดินสวนยาง ติดทางสาธารณประโยชน์ อยู่ในแหล่งชุมชน ใกล้ไฟฟ้า น้ำประปา รอให้คุณมาเป็นเจ้าของแล้วตอนนี้ หากท่านใดสนใจ ติดต่อฝ่ายขายกับทางเราได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง สามเก้าสี่ หนึ่งหกเก้าแปด หรือ ศูนย์หกสอง ห้าสี่หนึ่ง หกสองสองสี่ รีบจองเลย